ะค,ะคือผมของลูกค้าจริงๆอะ่ะคือเมื่อกีอ้ผมของน้องจะเป็นอีกลูกหนึ่งนะคะคือเราติดแฮปิีเข้าไปข้างในค่ะขออนุญ,ญาตนะคะเนี่ยคือเป็นแฮปปีรุ่นงุ้มปลายค่ะรุ่นนี้เป็นงานพรีเมียมโปร350จากปกติ5 9 9าสาได้รีดได้ค่ะคือเราแปะเข้าไปข้างในผมของลูกค้านะคะแล้วเนี่ยก็คือปล่อยทับมาปุ๊บเฉดสีเราก็เลือกที่ใกล้เคียงกันนะคะก็ไม่ไม่ต่างกันมากแต่แบบทรงเนี้ยคืออย่างบางคนเขาก็ทําเป็นไฮไลท์ได้อยู่แล้ว สวยนะเมื่อกี้ไม่ได้แบบว่าติดตอนที่ที่เปิดขึ้นเ <laughs> พราะว่าเพราะว่าพี่บอเปิลแบบว่าอ่เป็นคนแบบว่าติดติดให้น้องอะนอก,กนเลยไม่ไม่ได้ให้ดูตอนที่เราติดแต่ว่าเนี่ยพอติดไปแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะก็คือแผ่นของเขาจะอยู่ด้านในแล้วก็ผมของลูกค้าก็จะทับไว้แล้วก็อันนี้ผมของน้องเขาก็จะเป็นวอลลุ่มเบาๆต่อลองหันมาข้างหน้าข้างหน้าเขาสวยอยู่แล้วข้างหน้าเราก็เอามากองไว้ไว้ข้างหน้าก็จะเป็นแบบหน้าหวานๆน,นะ ใช่อันนี้คือคือเรามัดครึ่งหัวได้อะไรได้ใช่แต่ว่าถ้าแตลองเอามาก,กองข้างหน้าสวยมากเลย<ม>อันนี้มันจะดูแบบว่าหรูมากเลยลูกค้าสวยอยู่แล้วเ <c oughs> นี่ยคือพอเอามาก,กองข้างหน้าแล้วจะดูแบบหน้าหวานแล้วเราก็จับคุกคูกใส่กันนะคะ <c oughs> มันก็จะกลายเป็นแบบว่าดูดูมีวอลลุ่มไปอีก <c oughs> คือเขาเขาสวยอยู่แล้วด้วยแหละ,ะ <c oughs> พอใส่ไปปุ๊บแล้วมันดูหรูหรามากเลยค่ะ <c oughs> นะใครที่อยากได้นะคะเสริมง่ายๆเลยแผ่นเดียวชิ้นเดียวก็พอไม่ต้องใช้เยอะ มัดก็สวยอ,อืคือดูแบบดูหนาขึ้นดูหรูหราขึ้นเลยอ่ะสวยมากสีมันก็เหมือนโคนนะเปล่าแบบว่าโคนของแปลวสีจะเข้มเนาะ<อ>แต่ว่าตัวแฮแช่าขาได้อยู่ดูเนียนนะดูดูน่ารักเขามาอุนหนุนบ่อยมาก <c oughs> อันนี้แบบเห็นมายืนอยู่หน้าร้านแอบแอบมองก็เอามาทําอะไรอีกปกติน้องก็จะเอาหางมาเอาอะไรไปบ่อยนะแปลวานะไปใช้ใชแล้วก็ไป,ป<ะ>มัดไปอะไร นี่บอกว่าคือใช้ประจำแหละแล้วใหม่มันดีค่ะก็คือเราสามารถรีดได้โดยไม่ต้องใช้น้ํายาด้วยนะคะเนี่ยก็คือม้วนเพิ่มได้สาได้รีดได้แล้วก็มันใช้ได้นานนะถ้าคนที่ใช้เป็นคือชิ้นเดียวใช้ได้นานมากอยู่ได้นานหมุอนอย่างสวยขายเยอะๆลูกค้าสวยต <laughs> ้องใส่ใส่เยอะๆเดี๋ยวพี่ปอปเปิ้ลไปลงใน YouTube กับ ในช่องทางติ๊กต็อกไว้ให้แฟนเพจชมกันนะคะที่ร้านเราจะอยู่ที่ศูนย์การค้าห้างเยียบางพีสมุทรปราการนะคะลูกค้าคาเนี่ยก็คือมีหลายแบบหลายทรงแหละก็คือแล้วแต่ชอบเลยไว้มาเลือกเอาที่หน้าร้านก็ได้หรือว่าจะสั่งเก็บไปทางก็ได้นะสวยมากข้างหลังคือเซ็กซี่มากสวยนะ